รวบรวมผลไม้ต่างๆ มีผลขนุนและกล้วยเป็นต้น ปนสะกทลิผลาทีนิ นานาผลานิ สังหริตวา ทำให้เป็นกองแล้ว ราสิงกัตวา วันรุ่งขึ้น ปุณทิวเส ได้ถวายแก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว ภิกขูนังอทาสิ ภิกษุห้าร้อยรูป ปัญจสตาภิกขู ไม่สามารถจะฉันผลไม้ทุกอย่างให้หมดสิ้นได้ สัพพานิเขเปตุง นาสักขิงสุ ในเวลาเสร็จภัตกิจ ภัตตกิจจปริโยสาเน พระบรมศาสดา ทรงถือบาตรและจีวร สัตถาปัตตจีวรังคเหตวา เสด็จออกไปแล้ว นิคมิ ช้างตัวประเสริฐ นาโค เดินไประหว่างระหว่างภิกษุทั้งหลาย ภิกขูนัง อันตรันตเรนะคันตวา ได้ยืนขวางเบื้องพระพักตร์พระบรมศาสดา สัตถุปุระโต ติริยังอัฏฐาสิ ภิกษุทั้งหลายเห็นกิริยานั้นแล้ว ภิกขูตังทิสวา จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ภควันตังปุจฉิงสุ พระเจ้าข้าช้างทำอะไร กิงกะโรติ ภันเตติ พระบรมศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายช้างนี้ อยัง ภิกขเว ส่งพวกเธอแล้ว ตุมเหเปเสตวา ชวนให้เรากลับ มังนิวัตเตตีติ ภิกษุทั้งหลาย จุด อย่างนั้นหรือพระเจ้าข้า เอวังภันเตติ พระบรมศาสดา จุด ใช่ ภิกษุทั้งหลาย อามะภิกขเวติ ลำดับนั้น พระศาสดาตรัสกับช้างนั้นว่า อถะนังสัตถา ปาริไลยกะ การไปครั้งนี้ ปาริไลยกะ อิทัง เป็นการไปไม่กลับของเรา มะมะ อนิวัตตคมนัง ฌานก็ดี วิปัสสนาก็ดี มรรคและผลก็ดี ย่อมไม่มีแก่เจ้าโดยอัตภาพนี้ ตวะอิมินา อัตตภาเวนะ ฌานังวา วิปัสสนังวา มัคคะพลังวา นัตถิ เจ้าจงหยุดเถิด ติฏฐะตวันติอาหะ ช้างตัวประเสริฐได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้ว ตังสุตวานาโค ได้สอดงวงเข้าไปในปาก มุเข โสนดัง ปักขิปิตวา ร้องไห้อยู่ โรทันโต ได้เดินตามไปข้างหลังข้างหลังแล้ว ปัจฉโตปัจฉโต อัคคมาสิ ก็ช้างตัวประเสริฐนั้น โสหิ เมื่อทูลเชิญพระศาสดาให้เสด็จกลับได้ สัตถารังนิวัตเตตุงละภันโต ก็จะพึงปฏิบัติโดยทำนองนั้นนั่นแลจนตลอดชีวิต เตเนวะนิยาเมนะ ยาวะชีวัง ปฏิชักไคยะ ฝ่ายพระบรมศาสดา สัตถาปนะ เสด็จถึงเขตแดนบ้านนั้นแล้ว ตังคามูปจารังปตวา รับสั่งว่า ปาลิไลยกะ จำเดิมแต่นี้ไป ปาริไลยกะ อิโตปัฏฐายะ มิใช่พื้นที่ของเจ้า ตวะอภูมิ ถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ มนุสสาวาโส มีอันตรายเบียดเบียนรอบด้าน สะปริปันโถ เจ้าจงหยุดเถิด ติฏฐตวันติอาหะ ช้างนั้น โส ยืนร้องไห้อยู่ในที่นั้น โรทมาโนตัตถะทัตวา ครั้นเมื่อพระบรมศาสดา สัทธริ ละคลองจักษุไป จักขุปทัง วิชหันเต มีหัวใจสลายแล้ว หทเยนะ ผลิเตนะ กระทำกาละ กาลังกตวา บังเกิดในท่ามกลางนางอัปสรพันหนึ่ง ในวิมานทองสูงสามสิบโยชน์ ในดาวดึงส์พิภพ เพราะความเลื่อมใสในพระบรมศาสดา สัทธริ ปสาเทนะ ตาวติงสะภวเน ติงสโยชนิเก กนกวิมาเน อัจฉราสหัสสมัชเช นิพพติ ชื่อของเทพบุตรนั้นได้มีว่า ปาริไลยกะเทพบุตร ปาริไลยกะเทวปุตโต อิติเอวะอัสสะนามัง อโหสิ ฝ่ายพระบรมศาสดา สัตถาปิ ได้เสด็จถึงพระเชตวันแล้วโดยลำดับ อนุปุพเพนะเชตวนัง อคมาสิ เหล่าภิกษุชาวเมืองโกสัมพี โกสัมพิกาภิกขู ฟังว่าข่าวว่าพระบรมศาสดาเสด็จถึงเมืองสาวัตถีแล้ว สัตถากิระสาวัตถิงอาคโตติสุตวา ได้ไปณที่นั้น เพื่อจะขอขมาพระบรมศาสดา สัตถารังขมาเปตุง ตัตถะอาคะมังสุ พระเจ้าโกศล โกศลราชา ทรงสดับว่า นัยว่าพวกภิกษุชาวเมืองโกสัมพีผู้ก่อความร้าวฉานเหล่านั้นกำลังมา เตกิระ โกสัมพิกา ภัณฑนการกา ภิกขู อาคัจฉันตีติสุตวา จึงเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา สัตถารัง อุปสังกมิตวา ทูลว่าพระเจ้าข้า หม่อมฉัน อหังภันเต จักไม่ให้ภิกษุเหล่านั้นเข้ามาสู่แว่นแคว้นของหม่อมฉัน เตสัง มะมะ วิชิตัง ปวิสิตุง นะทัสสามีติอาหะ